ลังเฝ้าหยังเนาะมันคือคักแท้เนาะบาด
นางเฝ้าเฮ็ดไง
โอ้ยคือเหลื่อมแท้เนาะบาด
เอาเลยนะจ๊ะ ละโงกยักษ์
ละโงกยักษ์เด้อครับมาพ่อละโงกยักษ์แล้วครับบาดนี้ ทำแขนน้องเพ่นเลยครับ
แกงสองดอกกินบ่เบิด
ปื๊ดที่พ่ออีแม่โผดโพโผดโพ
คักเนาะจ้ะ
ใส่บาเพิ่งล่ะ พูดนะ โอ้ย
คักบ่
คักอีหลีปะ
นั่นนั่นนั่นใครไอ้พอแล้วไอ้
ฮะ
คือปวด
พอหยังเนาะบัดนี้เนาะ
อุ
โอ้้
ย
ยไข่ห่าน
หน่องาม
พองามคู่บ่
แม่นเอ้ย
โอ้ยใหญ่คักอีหลีเนาะเก็บเลยอีแม่บุ้ยพูดนะกำมับ
จ้า มันเป็นพระเอก
ลมทวนครับผม
คู่นี้นะพระเอกกับนางเอก
ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมบุ้ยงามแฮง สุดยอดครับผม สองดอกนี่ได้การเลย
เอ้ย
พี่
โหโถดอกนี้ให้เป็นนางเอกเลย
โผดผู้
อู้
ป๊าดโถ
คือคักแท้
คือคักแท้เนาะแบบนี้เนาะ
คุณนะ
โอ
อุ้
ย
้
ขาเกือบสำแขนเด้อครับ
ย ขา
ไงครับ สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้กับพา พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมเข้าป่าหาเห็ดเนาะ
แม่นจ้า
ครับพิกัดไม้มื้อนี้ก็อยู่ อำเภออมก๋อยเด้อครับจังหวัดเชียงใหม่เนาะ
จ้า
ครับเปลี่ยนไม้เมื่อคืนนี้ครับมาฮอดนี่ก็ประมาณ6 ทุ่มเนาะ
แม่นจ้า
เพราะว่าเฮ็ดแม่ท่ากับฝนบ่ตกเนาะ ครับก็เลยย้ายไม้ครับผม
แม่นจ้าได้ยินข่าวว่าทางนี้ออกเนาะจ้า
ครับ ครับเดี๋ยวก็กลับไปแม่ท่าคือเก่าเด้อครับ
จ้าจักสิโศกสิมานกะรอลุ้นนำกันเนาะจ้า
ครับ ครับผมให้ไปลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนน้ำแน่ครับผม
ไปเลยจ้า
ครับมาพอเฮ็ดแล้วครับผม เป็นเห็ดละโงกเด้อครับดอกงามๆครับผม
ละโงกขาวเนาะจ้าป้าด ดอก
มาครบทีมครับมื้อนี้พี่ใหญ่พี่จิ๋ม
ใหญ่ แม่นจ้ามาแล้วเนาะจ้า
สาวเนตรบอลดครับผม บานเพิ่นครับผมมาบ่ทันอีกเลย
นกยูงเนาะจ้ะ
ผึ้งนกยูงแดงครับผม
กำลังออกป้าด
ดอกนี้งามเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าส่วนมากบานหลายแห่งเนาะน้องเพ็ญ
แม่นมาว่าทันอีกแล้ว ขาวเด้อจ้ะ
งามๆเนาะ
แม่นจ้ะป้าดนกยูงเนาะจ้ะ
เห็ดผึ้งนกยูงครับผม ขาตึขาตันดี
แม่น
ดอกงามครับ
ครับ
ดอกงามครับเนาะ
แม่น
โอ้ขาวเด้อ
แม่นจ้ะ
ขาวงามเกลี้ยง
อู้ คุณนะ
โอ
อุ้
ย้ ขาเกือบสำแขนเด้อครับ
ย ขา
นี่ครับ
หนูขาวเด้อจ้ะ
ห้อยเพิ่นเก็บแล้วตัวนี่
แม่น
นี่ครับห้อยเพิ่น
เหลือเพิ่นนี่หน่อย
นี่ แม่นอยู่บ่
แม่นจ้ะ ละโงกขาว
งามๆเนาะ ละโงกเหลืองเด้อครับ
ละโงกขาว
งามเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกใหญ่ดีอยู่ครับห่างๆเนาะ เสียดายแฮงครับ เฒ่าที่เบิดแถวนี่ จุ่มบักใหญ่เลย อู้ไข่ใหญ่แฮง
มาพ้อไข่เพิ่นเนาะจ้ะ
ครับใกล้ๆบ้านครับผม ประมาณวาหนึ่งห่างกัน
เป็นละโงกขาว
ครับ ไข่ห่านเนาะ
นี่อ้าย
โอ้ดอกงาม จุ่มงามเนาะ
แม่นจ้ะ
งามอีหลีครับ จุ่มสวยๆใหญ่ๆเลย มาเลยครับผมโอ้ยดอกงามครับ
ป๊าด
เห็ดผึ้งนกยูงครับผมสวย
ๆกำลังออกก็มีเนาะ
ตัดออกหลายๆดอกเพิ่นขาเพิ่นเออ
เกิดในคลองน้ำ
งามเนาะ
เออ
กำลังหมุนโอ้ต้นแหงงาม
ป๊าดเนาะจ้ะ
งามคัก
กำลังขึ้นใหม่
เอาบานเพิ่นบ่อีแม่
อู้ออกลึกคัก
ตำปนบ่
โอ้ขั้นตอนบาน
จุ่มเลยครับใหม่ๆเลย
เสียดายเนาะบานหลายคัก
เห็ดผึ้งขานกยูงครับผม
อุ้ยขา
โอ้ขางามเนาะงามดีครับ
นกยูงเนาะจ้ะ
ครับโอ้จะเป็นขาวจะเป็นงามเนาะ
แม่นขาวจนเหลื่อม
เกลี้ยงดีคนบ่ห้ามพร้อมต้องโยงเนาะเฮ้ย
สีเพิ่นเนาะจ้ะ
สีแปดดี งามครับ สีไข่ๆเนาะ
แม่นจ้ะ
สีออกไข่ๆครับผม
ออกห่างกันเนาะจ้ะ
ออกห่างนี่ดอกหนึ่ง
แม่นบ่
แม่นละโงกก็โหลด
ออกห่างกันแน่
เห็ดนกยูง สองดอกเด้
เห็ดนกยูงจ้ะ
คนละ เห็ดระโงกก็โอ้ยบัดบานเพิ่นบักใหญ่
แม่นจ้ะ
นั่นครับหังบ่เอาดอกครับผม เห็ดแม่ยา
แม่นจ้ะมันมีแต่เห็ดแม่ยาเนาะจ้ะ
มองกระดอก นี่เด้อครับตัวนี้3ดอกครับผม
สี่
ที่บ่น้องเพื่อนเปิดให้ไหม
จ้า
เก็บเลยอีไหม
เห็นเนาะจ้ะ ออกเลือกคักเนาะ
ดินอ่อนดินหนุ่มครับผม สังเกตเบิ่งแล้วดินทรายเนาะ
พี่ชาย
เก็บเลย ใส่ดอกหนึ่งแน่มา
นี่ดี
ใส่
นี่มาทางพี่ เห็นแล้วบ่
เห็นดิ
ละโงกจิ๋ว
แล้วงกนกเขาคนน่ะ
แม่นบ่
เพิ่นเอิ้นแนวนั้นล่ะ ดอกหน่อยเนาะ โอ้ยบานเบิดเลยครับเสียดายแฮง หมู่บักใหญ่เลย เพชร นั่นดิ แม่มาเห็นตั้งแต่
ใหญ่แท้
40 เมตร
สวยมาก
สวยงาม สวยงามพระรามเก้าคนละ
แม่นจ้ะ
ครับนกยูงเด้อครับครับน้องเพ่น นางก็ทั้งคุณครับ โอ้คือหลายกระเตาะ น้องเพ่น เฮ็ดบ่น้องเพ่น ครับก็แยกกันหาเนี่ยนี่แหละครับผม แยกกันจะ ทำเดินกันค่อยๆได้ยินนี่แหละครับ อู้ระโงกตัวนี้ ก็หมานสะบัด
ละโงกหนึ่งดอกเอาเลยเนาะ
เอาตัว นี่น้องเพ่น ไปไว้สิบ้านก่อนนี่ เป็นระโงกแล้ว บานเพเห็นบ่นี่บานเลยนี่
ใหญ่แท้
ระโงกน้อย
ดอกใหญ่มาก
ดอกละคำเด้อครับคำละดอกครับผม แซ่บๆหอมๆคือเก่านั่นล่ะ ฉันมากับบานหลายครับมื้อนี้ นกยูงแดงครับผม ช็อกโกแลตบ่น้องเพ่น
แม่นเอ้า
เห็ดผึ้งช็อกโกแลตครับผม
ออกก็คือกันเนาะ
มันงามแท้เนาะเจ้า ดอกงามดีๆครับ ดอกงามดี
นั่นแหละเนาะจ้ะ
แม่นครับ งามเลยครับ
เอ้ยนั่นแหละเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ขานกยูง ได้
เก็บเลย ดอกงามแห้งครับ แล้วดอกใหญ่เป็นหัวหยองๆ งามดีครับ
แม่หานเพิ่นเนาะ
สวยๆเลย นี่ว่าทางไหน โอ้ยแบกขี้หินขึ้นเลยตัวเพิ่น กึ่งไหนวะ กึ่งเลย
กำลังหมุนหน่อย เปื่อน
นี่ดอกบานเพิ่นครับ บานใหญ่ครับ ส่วนมากก็หลายแต่บานเนาะน้องเพิ่น จูมก็มีอยู่ครับของบ่หลายแห้ง
ถ้าเอาบานเต็มตาเลย
เต็มจนล้นกระตาเลย บานเพิ่น พูดทางล่างน้องเพิ่นมันก็บาน อ่ะ นี่ครับ บานหลายครับ บานทั้งดอก
พอแล้วอ้าย
ฮะ พอหยังเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยไข่ห่าน
หน่องาม
หน่องามคู่บ่
แม่นเอ้ย
โอ้ยใหญ่คักอีหลีเนาะเก็บเลยอีแม่บุ้ยพูนน่ะกำมับ
จ้า มันเป็นพระเอก
ลมทวนครับผม
คู่นี้นะพระเอกกับนางเอก
ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมบุ้ยงามแฮง สุดยอดครับผม สองดอกนี่ได้การเลย นี่ต่อครับ เอาอยู่บ่น้องเพ็ญ
บานเพิ่นบ่เอาจ้า
ที่ใหญ่แห้ง
เอาจูมเพิ่น
ครับเอาไว้ให้เพิ่นอยู่นี่แล้วเนาะ
แม่นจ้าเป็นเสือ
โอ้ยลม
อุ้ย
เอาแม่งกัด
แม่งกัด
เอาลูก
ใส่ได้อยู่เนาะจ้าดอก
ครับกำลังงะครับผม ลังเฝ้าหยังเนาะมันคือคักแท้เนาะบัด
ใหญ่
โอ้ยคือเหลื่อม
เอาเลยนะจ้ะ
อืม
ระโงกยักษ์
ระโงกยักษ์เด้อครับมาพอระโงกยักษ์แล้วครับบัดนี้ ทำแขนน้องเพ่นเลยครับ
แกงสองดอกกินบ่เบิด
ปื๊ดที่พ่ออีแม่
คักเนาะจ้ะ
โพดโพดโพ ใส่บาเพิ่งล่ะพูดนะโอ้ย
คักบ่
คักอีหลีปะ
นั่นนั่นนั่นไข่
ฮะ
ไข่ไข่ไข่
ใส่ไข่ ไข่หน่อย
คนละแนวอยู่เนาะ
คนละแนว คนละแนวก็เอา นี่ครับ สุดกระตาปัดเลย เย็บเลยไง งามเลย งามดีๆครับให้เบิ่งอีกก่อน อุ้ยสามดอกงูเหลืองเลย งามเนาะ
จ้ะ
เด้อครับดอกหนึ่ง ช่วงนี้ก็เหลื่อมแห้งครับ
สีแดดพอดีเนาะจ้ะ
ครับแดดแห้งแน่
หมูขาวใหญ่
มาพอ ครับมาพออีกแล้วครับ ดอกใหญ่เพิ่นอยู่ทางพี่ครับ
เอ้ย
พี่
โหโหดอกนี้เป็นนางเอกเลย
โหโหโห้
โอ
ป๊าดโต
คือคักแท้
คือคักแท้เนาะครับนี่เนาะ
คุณนะ ละใสเลย ดอกนี้ก็บ่ใช่ย่อยเนาะจ้ะ
งามคักครับ สุดยอด โอ้ยคืองามแท้เนาะกระตาข่อยมื้อนี้ นกยูงเด้อ
ดอกนึง
นกยูงครับผม
ตะกะดอกนึง
สอง ดอกใหญ่เอาได้บ่ บ่เอาเด้อครับดอกใหญ่นี่
มันก็ได้
ครับ เอาแต่แบบงามๆครับ นกยูงเด้อครับ แล้วก็กระบาลทิม สองดอก ดอกงามคักเนาะ
แม่นจ้ะ ฟาด
เป็นกอเลยเนาะ
สามดอก
ครับผมได้เวลาอวยแล้วเด้อครับ กลับมามือแรกเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับมาฮอดนี่ก็6 ทุ่มครับผมก็ยังมาเซาอัน
แสดงว่ามาพร้อมกันเลยครับ
มาพร้อมกันกับพี่ใหญ่ครับ <laughs> เพราะว่ามานัดพ้อกันอยู่กิ่วลมเนาะเมื่อคืนนี้ ครับ6 ทุ่ม ก็พักผ่อนบ่เต็มที่ปานใดครับผมย่างก็สีลอยๆแหน่จักหน่อย
เขาก็เลยย่างบ่หลายบ่โดน
ครับย่างบ่โดนปานใดเด้อครับมื้อนี้แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิออกหลายบ่เนาะเพราะว่าเฮ็ดหน้าแลก็เริ่มซอแซแล้วครับผม ละโงกก็จักสิส่ำใดครับผม
ตลอดใช่ไหมตลอดเลย
แต่ว่านี่เด้อครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม
ยังไงก็โม
กระตานี่กระตาใหญ่ๆดอกใหญ่ๆครับผม ตัวนี้ของพี่เชิดครับหามเอิ้นเพิ่นพ่อใหญ่เด้อ <laughs> พี่จิ๋มครับผมโคอีสานบ้านทุ่งครับผม ตัวนี้ของสาวนิดครับอีสานพาลุยลุยทุกหมายครับผมบาวโลดสาวนิดครับผมประมาณกันสุคนอยู่ครับ ไก่เคียงอยู่ คือว่าหมานครับผม
ของนี่น้ำเขา
ก็สิไปเมียนหมองอยู่หมองนอนเนาะอ้าย เพราะว่า
การมองนอน
ครับ
ว่ากางเต็นท์กันแล้วเนาะ
ปาจิกซุกการผู้ใดที่นอนบ่
อ่ะอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมก่อนเสียมลาพระจากก็ขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับกินเงินให้ได้เงินกินทองในทองครับผม ให้สมคงมาตรปรารถนาครับผมให้อยู่มั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพระจากแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ